มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับได้มีการจัดสัมมนาไขภาษากับไทยศิลปศาสตร์นะครับมีการถกบทบาทเรื่องของภาษาและก็ความรุนแรงในสื่อด้วยครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับได้มีการจัดโครงการสัมมนาไขภาษากับไทยศิลปศาสตร์ภาษากับความรุนแรงอำพรางผ่านศิลป์สร้างสรรค์ผ่านสื่อโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชชัยทุมทองรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นประธานในการเปิดโครงการพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์นักเรียนนักศึกษาได้เข้าร่วมกันที่ห้องประชุมแคแสดอาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตซึ่งการจัดสัมมนาครั้งนี้นะครับเป็นเวทีในการสะท้อนให้เห็นบทบาทของภาษาที่มีทั้งด้านเรื่องของการสร้างสรรค์และงานด้านเรื่องของการอำพรางความรุนแรงผ่านสื่อหลากหลายรูปแบบอันจะช่วยให้ผู้เข้าร่วมนะครับได้ตระหนักถึงกลไกของภาษาในเชิงการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์และก็นำไปสู่การใช้ภาษาไทยเพื่อการป้องปรามหรือว่าลดทอนความรุนแรงในสังคมครับ
นอกจากนี้การสัมมนานะคะก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาสัมมนาการใช้ภาษา นักศึกษาได้ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการนำเสนอความรุนแรงผ่านทางภาษาในสื่อต่างๆ มีจำนวน สาม กรณีด้วยกันที่นักศึกษาได้มีการศึกษานะคะก็คือเกี่ยวกับภาพยนตร์ The Hunger Game ค่ะ สอง ก็คือหนังสือไม่มีหญิงสาวในบทกวี และ สาม ค่ะเป็นเพลงล้อเลียนทางการเมืองนะคะในช่อง TikTok ค่ะที่ชื่อเป็นของคุณเอ่อเป็นชื่อช่องนะคะของคุณป๊อปกฤษณศักดิ์ค่ะที่มาร่วมที่น้องๆได้มารวบรวมกันในการที่จะคิดคิดวิเคราะห์แล้วก็วิจัยเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนจะนำไปสู่การจัดการสัมมนาเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวคิดกับผู้ที่เข้าร่วมนะคะพร้อมกับเน้นย้ำถึงความสำคัญของการใช้ภาษาอย่างสร้างสรรค์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการอยู่ร่วมกันในสังคมโดยมีนักวิชาการด้านภาษาวรรณกรรมผู้ทรงคุณวุฒิอาจารย์นักศึกษาศิษย์เก่าแล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะมาเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งในงานนี้ค่ะ